แชมป์อยากเปลี่ยนล้อแม็กใหม่เนี่ยมันจะมีวิธีการดูวิธีการเลือกล้อแม็กยังไงให้มาใส่กับรถเราได้ครับพี่วิน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่คุยกับช่างอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่างวินแล้วก็แชมป์เหมือนเดิมนะครับรายการคุยกับช่างก็เหมือนเดิมทุกคนเราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับรถยนต์ไปพร้อมกับพี่ช่างกันเลยนะครับวันนี้พี่วินแชมป์มีเรื่องสงสัยอีกแล้ว
ครับ
ก็คือเจอหน้าพี่วินทีไรก็มีเรื่องตลอดเลย <laughs> อย่าหลบหน้าแชมป์นะพี่วินข้างหลัง
ครับครับ
ก็คือพี่วินแชมป์อยากเปลี่ยนล้อแม็กใหม่คือประเด็นน่ะแชมป์เพิ่งไปซื้อรถมาใหม่
<laughs> คือรถ ครับ
ทีนี้อยากเปลี่ยนล้อแม็กแต่ว่าแชมป์น่ะ ไม่มีความรู้เรื่องแบบล้อแม็กเลยครับทุกคนก็คือแบบไม่รู้เลยว่าล้อแม็กมันต้องดูอะไรยังไงแชมป์น่ะไปเห็นในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่กล้าสั่งซื้อเพราะว่าเราดูมันไม่เป็นไงว่ามันจะใส่กับรถเราได้หรือเปล่า
อืม กลัวใส่ผิดรุ่นเนาะ
ใช่ทีนี้มันจะมีวิธีการดูวิธีการเลือกล้อแม็กยังไงให้มาใส่กับรถเราได้ครับพี่วิน
กลัวมา ก็หนึ่งก็ต้องดูขนาดรูเนาะของแชมป์ฮอนด้า
ของแชมป์เป็น Honda City
ซิตี้ก็ขนาด4รูร้อยเขาเรียก4รูร้อย
เมื่อกี้พี่บอกว่า4 รูร้อย
สี่ สี่รูร้อย
4 รูร้อยนะมันคืออะไร
สี่รูร้อยก็คือเขาจะวัดระยะห่างจากแกนน็อตตรงกลางมาหาตรงนี้ก็คือ100 มิล
100 มิล
อ่าได้
ก็คือหมายถึงว่า4รูร้อยคือตรงข้างหน้านี้เลยมันจะเป็นรูน็อต
ใช่ครับใช่ครับ
เราเดินไปดูหน้ารถได้เลย
ได้เลยครับ
ว่าของเรานะมันกี่รู
ครับผม
รถแต่ละรุ่นนะมันจำนวนรูมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่วิน
ไม่เหมือนกันครับแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
อาทิเช่นมันมี4รูแล้วมันมีกี่รูอีกพี่วิน
มี5รูมี6รูในส่วนนั้นก็จะมี4รูร้อย4รู 112
ครับ อืม
5รูร้อย5รู114 มันก็จะไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นครับ
ครับ ทีนี้คือเราก็ต้องจำให้ได้แหละว่ารถเรานะมันใส่รูอะไร ใช่อย่างอันนี้มันคือ4รูร้อย
ใช่ครับ ครับ
ใช่ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ารูเราเท่าไหร่มันต้องดูอะไรอีกพี่วิน
ดูขอบ
ครับขอบคือ
เส้นผ่าศูนย์กลางของ
เส้นผ่าศูนย์กลาง
ล้อแม็กนะครับ
อ๋อก็คือเหมือนว่ารถแชมป์มาขอบ15 นิ้ว
คือตอนนี้15นิ้ว ครับผม
ทีนี้มันสามารถเราจะรู้ได้ไงคือแชมป์ยังไม่รู้เลยว่ารถแชมป์ขอบเท่าไหร่มันจะดูได้ยังไงพี่วิน
อืม ดูหนึ่งน้องแชมป์ก็ไปที่ยางเนาะไปดูเบอร์ยาง
ครับ อ๋อ
มันจะเขียนว่าหนึ่งใช่ครับตรงแก้มยางเริ่มแบบว่า 185/60 R15 ก็คือ15นิ้ว
หมายถึงว่าตรงหน้ายาง แก้มยาง แก้มยาง อ๋อ R15
ใช่เป็นแม็ก 15นิ้ว
ก็คือเราจะรู้เลยว่าอันนั้นคือขอบ15
เราอยากเปลี่ยนเท่าเดิมเราก็มาหาแม็กขอบ15
ครับ
หรือจะอัพ เป็น17เพื่อความสวยงาม
ก็คือมันสามารถ ก็สมมติว่าขอบ15แต่ว่าสามารถใส่ขอบอื่นได้
ได้ครับ
ทีนี้พี่วินแชมป์เคยเห็นแบบว่าเวลาเขาเปลี่ยนล้อแม็กหรือว่าพวกรถแต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบล้อที่มันจะยื่นออกมา
อืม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  อืมอืมอืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยยื่นอะไรอย่างเงี้ยคือตัวนี้มันต้องดูค่าตรงไหนอะพี่วิน
เขาเรียกว่าค่า offset เนาะค่า
อ๋อ
offset ของแม็กแต่ละรุ่น
ครับ
ครับ
แล้วมันคือยังไง
ซึ่งเราจะมองจาก ตัวกึ่งกลางของแม็กเนาะสมมติว่าแม็กตัวนี้มัน7นิ้ว
ครับ อ่า
ถ้าเป็นศูนย์มันจะอยู่ตรงกลางนี้พอดีตรงแป้นนี้เนาะครับ
ครับ ก็คือตรงแป้นนี้
แป้นที่ยึดกับดุมล้อเนี่ย
อ่า
แป้นรูน็อตเนี่ย
ครับ
แป้น ก็จะถ้าเป็นศูนย์ก็จะอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง
แต่ถ้าบวก อย่างตัวนี้แม็กตัวนี้บวก30มันก็จะขยับมา
ครับ
30 มิล
30 มิล
ครับเขาก็จะเรียกแม็กบวก30ล้อมันก็จะขยับออกมาแต่ถ้าฝั่งในก็จะเป็นลบ
อ๋อ ลบ
ติดลบ
ก็คือถ้าเป็นบวก
ลบอะไรก็ว่าไป เป็นบวกล้อมันจะหุบเข้ามาหน่อยนึง
มันจะ บุกหุบเข้ามาหน่อยนึง
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเป็นลบ
ล้อก็จะ
จะยื่นออกไปเยอะ
ขยับออกใช่ครับ
อ๋อ แล้วส่วนมากรถที่มาจากศูนย์มาจากโรงงานอะไรพวกนี้พี่วิน
ประมาณ45
45 มันคือมันจะพอดีอ่ะเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เห็นคือจะเป็นแกนนี้ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ชี้อยู่ข้างหลัง
ครับ ครับ ใช่ครับแป้นตัวนี้ครับ
อ๋อมันจะเป็นแป้นนี้แป้นที่มันจะใส่กับเขาเรียกว่าอะไรติดกับน็อตติดกับดุมล้อ
ดุมล้อครับ ครับ
ก็คือแชมป์อยากให้ไม่ชอบให้มันเกินออกมา
ใช่
30 35
กำลังพอดี
กำลังพอดีกำลังสวยงาม
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพี่วินเวลาแชมป์ดูใน ออนไลน์อะไรเงี้ยที่เขาขายใน Shopee Lazada เขาบอกว่าจะแถม
ครับ
hub link แถมอะไรพวกเนี้ยมันคืออะไร
อ๋อ
hub link
ฮับลิงก์ก็คือตัวนี้นะครับเป็นแหวนกันสั่น
อ๋อทำไมมันต้องมีแหวนกันสั่นนะมันใส่แล้วมันจะสั่นเลย
แหวนกันสั่น คือถ้าติดมาจากโรงงานอ่ะแม็กรูแม็กตรงนี้ก็จะเข้ากับดุมล้อพอดีมัน
ครับ
จะสนิทพอดีเลยเวลาเราใส่ล้อมันจะแนบสนิทมันจะบังคับให้อยู่ตรงกลาง
อ๋อ ครับ ครับ
แต่แล้วถ้าเราเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ มันจะไม่สนิทละ
ครับ
อย่าง Honda City ของน้องแชมป์ก็อยู่56 มิล
อื
ตรงแกนดุมล้อมันนะ
ม ครับ
ซึ่งตัวนี้แม็ก73 มิลมันก็จะ
มันจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ามันจะไม่เข้าที่
อ๋อ ครับ
มันก็จะมีตัวนี้เข้ามาบังคับ ให้มันแนบสนิท
ก็คือให้มันกระชับขึ้น
ใช่ครับให้มันแน่น
ให้มันแน่น
ให้มันกระชับ
อ๋อที่แหวนกันสั่นเพื่อที่จะไม่ให้มันมีรู
มี
ช่องโหว่เพื่อมันสั่นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเคครับพี่วินก็คือคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมก็คือแชมป์ขอสรุปนิดนึงแล้วกันก็คือการที่เราจะเลือกซื้อแม็กเนี่ยอย่างแรกเลยทุกคนเราต้องดูขอบรถเราขอบเท่าไหร่มาสามารถดูได้ที่แก้มยางเพราะว่าแก้มยางมันจะบอกทุกอย่างเลยก็คือขนาดยางไซส์ยางเราเท่าไหร่แล้วเราขอบเท่าไหร่เราสามารถดูได้จากตรงนั้นได้
ครับผม อืมครับผม ครับครับ
อย่างที่สองเราก็ต้องดูจำนวนรูตรงนี้
อืม
จำนวนรูว่ารถเราเนี่ยมาใส่กี่รูอย่างนี้ก็คือ4รูจะเป็น4รูร้อย
ครับ
ก็คือมันสามารถเดินดูหน้ารถได้เลยจะเป็นนับ1 2 3 4รู้แค่นี้ก็สามารถเกือบจะรู้แล้วว่ารถเราใส่ได้หรือใส่ไม่ได้แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
offset ขึ้นมา
อ่าใช่ครับ
มันจะอยู่ที่ความชอบเนาะว่าเราอยากได้ยื่นหรือว่าอยากได้ ให้มันพอดีอะไรอย่างนี้แล้วที่ดูที่ offset ก็คือง่ายๆเลยทุกคนถ้าเกิดใครอยากได้แม็กที่แบบพอดีไม่ได้ยื่นมากอะไรเงี้ยค่า
ครับครับ
offset จะอยู่ที่30 35 40
อืมครับประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
กำลังดี กำลังดีถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากยื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากยื่นก็ต้องค่าที่มันน้อยกว่า
อืม น้อยหน่อย ครับใช่ครับใช่ใช่
ตัวนี้ มันก็จะยื่นยื่นยื่นออกมา
อาจจะมี
เทคนิคง่ายๆแค่นี้เองทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนทีนี้แชมป์ก็รู้แล้วเนาะว่ามันจะเลือกยังไงมันจะดูยังไงแต่ว่าถ้าทุกคนไม่ได้อยากรู้อะไรขนาดนั้นต้องยังไงครับพี่วิน
ครับผม
มาที่ KNC TYREPLUS
ไม่ ครับ
ก็คือไม่ต้องรู้อะไรมากเลยมาที่นี่เราจะมีพนักงานดูแลพนักงาน
ครับคอยแนะนำนะครับ
คอยแนะนำทุกอย่างเลยประเด็นก็คือมีส่งออนไลน์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> บอกเลยว่าราคาถูกแล้วก็ส่งออนไลน์ด้วยนะจ๊ะโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ไขข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับล้อแม็กแล้ววันนี้ก็คือเราได้รู้ความรู้เบื้องต้นไปแล้วครั้งหน้านะครับแชมป์จะมีเรื่องอะไรที่ข้อสงสัยขี้สงสัยเป็นคนขี้สงสัยไม่รู้เป็นทำไมเหมือนกันเจอหน้าพี่วินทีไรก็เอ๊ะเอ๊ะตลอดเลย <laughs> ก็ฝากติดตามนะครับYouTube ช่อง KNC TYREPLUS ด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะส่งต่อความรู้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจของ KNC TYREPLUS ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านนะครับ add ไลน์ไว้เลยก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ add ไลน์ไว้เลยนะวันนี้นะครับเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ